สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงๆเด้อพี่น้องวันนี้ก็ให้อยู่นะคือเก่าบ่ได้ไปไสเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศประมาณแรงๆตอนประมาณสี่โมงแรงแหละพี่น้อง ตอนนี้เขาก็กำลังสิไปอัน ฮดมักตามักแตงมักถั่วมักทางอะไรพี่น้อง บ้ามือฮดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมักพริกกับบ้ามือฮดเพราะว่าฮดคู่มือหลายก็ <laughs> ขักไปเลยพี่น้องบ้ามือฮดมักพริกมันโยดถิ่มอะไรเนาะ มันนี้ก็ค่อนข้างแดดแต่ก็มีลมเนาะ ทางนาพ่อเพิ่นกำลังอัน ตั้งเสาเทียงใหม่เนาะพี่น้อง เพิ่นตั้งให้มันยึดลมอะไรกำลังใหญ่ดอกเทียงนากับสำเพื่อนอะไรแต่ว่า มันลมเพราะว่าเสามันตั้งอยู่เคียงนะพี่น้อง เคียงแบบปูนค่ะเด้เวลาลมมันสั่นสะเทือนเถียงก็เลย ตั้งฟังดินบ้านนี้เนาะ ไปไปเบิ่งไปชมผักหญ้าเขาเลยเนาะบ้านนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเทียงเนาะกุ้มกล้วยหมากไม้นี่ก็บ้ามือหดเลย หดมือเว้นมือเนาะ มันติดไปเลยพี่น้อง กกมังหนอมมังนาวกกไม้กกยางมันติดไปเลยเนาะโดยเฉพาะกกกล้วย ติดไปแล้วกกกล้วยกัน บางโตะบางบางต้นก็ ป่งหน่อไปเลยเนาะ ต้นช่องต้น บางต้นก็ยัง หมากลำไยบ่หรือหมากอหย่างอัน อีกปีหน้าปีไหนพอเลยพี่น้องเอ้ย กกมะพร้าวน้ำหอมมันใบมันยังแหมเนาะกกมะพร้าวน้ำหอม ต้นกล้วยต้นยางเฮาส่วนใหญ่จะเน้นแต่ใส่ขี้ผุ่นเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นจะใส่ขี้ผุ่น ติดไปแล้วพี่น้อง พวกใบมะกงมะกรูด มะม่วงดอกเลยมากเลย ตอนนี้ก็ยังแดดอยู่ อันนี้เป็นต้นมะขามหวาน พอเพิ่น กิน มะขามแล้วก็มะก้า ต้นในรถหมากแล้วบ่ใหญ่แล้วหมากเลย นอกจากจะหน่อยหักออกเนาะพี่น้องหักออกให้มันป่ง แตกหน่อ นี่ก็ ใบมะกรูด ก็มะกรูดบ่หรือก็มะนาว มะนาวบ่หรือมะกรูดมันคือมากสัน กูด ตำเห็ดแกงเขียวหวานเนาะนี่เบิ่ง หอมอืมหอมมาเลย เริ่มใหญ่ละ อันนี้เป็นเดี๋ยวพี่น้องมันโป่งใหม่ไปเด้นี่นี่ลายหง่าแต่ก่อนมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะตอนเขาซื้อมาเลย เริ่มใหญ่เลย เดี๋ยวนี้ การเขาอยากได้สถานตัวนี้ก็เลื่อยเอาไว้มันเนาะ ต้นมะม่วงก็นี่ โป่งยอดขึ้นมาซ้ำนี่เลยเนาะ ตะกี้มันที่อยู่ซ้ำล่างอะไรโป่งยอดขึ้นมาเลยจนก็โป่งใหม่อีก ที่ซื้อมานี่เสียแต่ต้นลำไยเนาะโป่งหน่ออยู่นี่พี่น้อง แต่ว่าแมลงมันกินใบเหี่ยนหมด เดี๋ยวนี้มันยังโหลนอยู่เนาะ เดินยังโหลนอยู่พูดเลย สามสี่ปีพูดเลยมันจังสิยาโหลนคิดว่าได้ ต้นไม้เริ่มใหญ่เมื่อว่าสิใหญ่ไว้สิได้ก็น่าจะใหญ่ไว้อยู่ ต้นมะพร้าวกระโปรงนอเลยเลยนี่ ต้นนี้งามแน่เนาะก็มีต้นแบบว่า ใบแหบแน่ มะพร้าวน้ำหอมมันหมักอยู่แคมคันพายปะ อะไรปงหน่อลายต้นดู ปงยอด ติดไปเลยพี่น้องเห็นปะ ปงยอดไปละ ใครแหน่คิดว่าสิบรอด ยันมันบรอด อันนี้จ้ามะม่วงยังกำลังแตกขนาดเลยกินแมง อันนี้ก่อน มันมากินใบไม้ แตกขนาดเลย ต้นมะถั่วเพิ่น ปลูกใหม่ตัวนี้ซุ่มนะมันเริ่มสีห่วงแต่ก็ยังบืดดอกพี่น้องยังลายอยู่มันขายบ่ได้นะเดี๋ยวนี้ค่ะปลูกพอได้กิน มันขายบ่ได้เพราะว่าบ้านเฮา คนปลูกหลายเกือบคูเฮือนคูชานแล้วดูแรงแบบนี้เนาะ มันไปหลอกขายก็ขายบ่ได้ไหมค่าหาซื้อกับบ่มี ก็ปลูกไปพอได้กินแต่ว่าสุข่อยก็บ่ได้กินหลายไปได้ดอก เผื่อมันเป็นเผื่อไปหลอกขายในกลางบ้านเนาะเผื่อขายได้นะพี่น้อง ส่วนหญ้าเขากระทั่งนี้ก็บ่ยังงามไปได้เนาะ เพราะว่าดินดินชุข่อยบ่ได้นั่นนะอันนี้นะขุดโลดดินแก่นๆแล้วก็ขุดเป็นหลุมแล้วก็ปลูกโลด มันโลดบ่อยากงามปานใด ทางพุ่น สาวพรเพิ่นกำลังหดเนาะ เดี๋ยวเขาก็สิหดแถวนี้แหละเนี่ย หดเป็นบางอย่างหดหมักถั่วแล้วก็ หมักแตง เปิดน้ำขึ้นแท่งแล้วที่พร ต้องเปิด เต็มอยู่แม่ว่าเต็มอยู่เนาะ น้ำไม้เลี้ยงน้องก็มีซองซ้ำกอ ใส่แต่ขี้ผุ่นได้นี่ เขายังบริตัดให้งัวจากเถื่อเนาะพี่น้อง รอให้มันแห้งแล้งกว่านี้ก่อน จังสิตัดให้มันเนาะช่วงนี้ก็ให้มันหาเล็มไปก่อน หญ้าค่ะฮะ วังนั้นจะงามแล้วก็วังอัน พอผลพวนดินไทยหางามวังหันเนาะเขียวปื้อเลย วังนี้อยากแดงแน่น้อยนึง เป็นแถวไปอยู่ ต้นนั่นต้นนี้ก็จับไปเลยแหละ ติดไปเลย ชี้ใหญ่ไปเลย ปลูกยามแล้งจะเรากับเอาขี้ฝุ่นใช้ขี้ฝุ่นใช้ได้เลยมันก็จะติดนะพี่น้องมันจะเต็มขุมนี่เนาะถ้าฝนตกมามันก็จะบ่ตายแล้ว ถ้าเขา ปลูกเดือนหกปลูกฝนตกใส่น้ำน้ำน้ำมันจะบวมน้ำมันจะตาย ต้นนี้ยังคือกันเนาะ ใกล้สิล่มลื่นเลยอีกสี่ห้าปีก็ล่มลื่นแล้วเนาะ เป็นบ้านชวนแล้วพี่น้องเอ้ย มักพริกขี้โนก็ยังบ่ได้เอาไปลองตำจะเขือเลย พริกขี้โนเขาก็บ่แม่นหมากน้อยเด้อพริกขี้โนเขาก็ได้ หมากมักใหญ่ๆจักมือสิลองไปเฮ็ดอันน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่พี่น้องเอาไปผสมพริกแดงเนาะพริกแดงก็ได้เต็มอยู่ในต้นนี่ พริกขี้โนก็ใหญ่เนาะ ใหญ่เติบ หมากหมดแล้วนะพริกขี้โนก็ได้ ในเฮือนกำลังดอกเนาะ พริกขี้โนก็บ่ได้น้อยได้ มะเขือก็บ่อึด ขาวอยู่ พอได้กินอยู่ ถั่วกะ ส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยได้กินมันดอก <laughs> ไม่ได้กินกับแจ่วกับหยังคำตำก็บ่ค่อยได้ตำดอกพี่น้องมันแบบว่ามันหลายมันมีหลายมันเบื่อ เรียกพริกขี้หนูจะนอนก็เก็บ ไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดคักคือหยัง กินกับกุ้งอาหารทะเลเนาะเผ็ดๆปะ จักเขาจะเก็บสิระบอกมื้อนี้สิลองเก็บมาบ่ เพื่อได้เข้าไปตลาดเนาะซื้อกุ้งมาจากโลหนึ่งเนาะพี่น้องแต่กุ้งก็แพงแพงเลยนี่ มาลองเห็นน้ำจิ้มเบิ่งแซมเปิลมักพริกเบิ่งพี่น้อง มันคอยหมักมันเผ็ดก็จริงเนาะแต่คอยหมักกลิ่นมันหอม ไปฮดแถบนะก็ฮดพูละแถบเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่จะให้อยู่จะหน้าแหละพี่น้องเอ้ย พอมีเวียกอยู่หน้าก็ออกมาหน้าเนาะ มักพริกนี่ก็ แห้งจะเป็นอะไรเบิดมะเขือนี่ มะเขือกับเวลามีก็บ่ค่อยได้กินได้ มะเขือนี่ก็เจ้าไว้กินกับอันพวกลาบพวกก้อยได้นี่ เครือเปราะ เครือขาวเปราะ พี่น้องมากัน ตอนทำบ่มีอย่างคิดยากยากเพราะเรามีครับบ่ได้ค่อยยากบ่ได้ส่วนมะเขืออันใหญ่ๆมันจะอยู่ส่วนทางพุ่นเนาะมะเขือใหญ่ได้จะพาไปเบิ่งพี่น้องเด้อค่ำๆก่อนนี่กันเนาะไปฮดก่อน หมกพริกกะมันเริ่มห่วงแล้วเท่านี้ ก็มาหุงก็ลายอยู่เนาะพอผลปลูก ลายอยู่ ทั้งนั้นก็ลาย คันว่ามันบวมน้ำจักหน่อยนี่โอ้ยมันมากเลย กินชุกบหวาดบไหวบหวาดบไหวบหวาดติ ถ้ามีคนซื้อกับขายแล้วมาหุงอันไหนจักพริกกิโนบ่หรอกพริกยังมูจัก บรรยากาศน้ำแรงๆแล้วมันจะอากาศดีดีเนาะ ตอนนี้เขาก็หดมักถั่วเนาะพี่น้อง ก็จ่อดอกบนละเด่น อีกบดนดอก มันถบชายยางมันถบเปิดหลายคนแล้วมันจะบระแหงเนาะ คอยเปิดเจ้าเปิดมูแห้งได้น้ำก็ได้ มันจะสิไหลไปทางใดมันเปิดชายเดียวกันใช่ไหม เอาพอพี่น้องไปใส่ต้มไก่ ต้มเป็ดให้อารมณ์ดี ตอนนี้สาวพรเพิ่นก็หาทอนกกแตง
สบายดีพี่น้องค่ะดิหลังมาเลยเซลเซล
ให้งงวะ อ่ะ
สิบยาน อาทอนตัวมันบ่มีมา
พูนทั้งหน้าผู้โบเม ผู้ทอนทิมเบอร์โลด อันตะเก้ามันก็งามงามพอสีดกากน้ำตาลเนาะแล้วก็พ้นตกลงมาใส่
เบิ่งไปเบิ่งมาก็ มีดอกหมากน้อยและปลา
พ้นตกมาใส่มันหลด เป็นสภาพนี่เลยแต่ก็มีอยู่ได้หมากมันโมแมนว่าบ่มีได้
โอ้หลังมันงามงามทุกอยู่ทางดังจะได้กินอยู่บ่
มีอยู่แถวนี้ค่ะพูนทางหน้าผู้บ่มี
หาเบิ่งทีละอันละอันโยน โยนหัว
บริทือมีตัดมาตัดหญ้าให้งวะ
มากินแล้วเด้
กินแซวหิวแตงตา นั่งกระทู้กระทวดอย่างแตงข้าว
แล้วเป็นไงคน
พี่น้อง พอดีหม่ำ
ว้ายเล่นไว้เล่นไว้
เก็บไปกินก่อน นั่งมาแซว มักถั่วนี่ก็ก็สิบริทอนที่มันยังมีหมากอยู่
มีหมากอยู่ปะ
หมากปีดหมากปลายมัน มันอันหญ้าแถวนี้สวยงาม เมื่อไหร่สุข่อยฮักไปให้งูวะเพิ่นก็พากัน หุ่มกินพุบพับพุบพับพุบพับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นมะพริกผู้ทางนั้นเนาะพี่น้องทางห้องน้ำผู้ ห้องน้ำก็แล้วเลยยังไม่ได้เข้าประตูแต่อันหนึ่งเนาะ <laughs> จังเมื่อไรสิได้เข้า
ปลูกกันรถนะ
สังเกตเบิ่งงัว นี่ใช่นะคือเห็นนางแพรวลงมาเล่นน้ำผู้เดียวขึ้นเลย
จักเลย
นี่น้องแพรวเลิกโรงเรียนมาเพิ่นกะพ่อเพิ่นไปหับมาทางนาเลยเนาะ
สบายดีจ้าปะลุง
ลงไปเล่นน้ำมาหากินหมักแตง
หาที่มาเก่ง
พุ่นทางนาพุ่นได้หมากนี่กะคะแนนยากหมากเขียว
เอาหามา
หมากข้าว
อ่อน
หมากข้าวอยู่ทางนั้นหมากแกนบ่แซ่บ เพิ่นมาล้อมรั้วเนาะพี่น้อง จักเรือจักโตบัดนี่แม่ขายไปตัวหนึ่งตัวผู้ ขายมาเห็ดเฉียงแหละ ค่ากินยา นี่จะเป็นโซนมะเขือเทศ เทศกับอึดหลาย จะมีมะเขือเทศน้อยพี่น้อง มะเขือเทศที่ลุงเพิ่น ฝากมาให้ปลูกอะไรเนาะ ก็สุกไปแล้ว แดงอยู่ นี่มะเขือมะเขือที่เพิ่นฝากมาให้ ปลูกอะไรกำลังหมากเลยเนี่ย ยังไม่ทันได้ไง นี่พี่น้อง กำลังซ้ำเนี่ย เต็มอยู่ใช้นี่แม่นมะเขือเบิด เอาไปเนียนแซ่บอยู่มะเขือ มะพริกอันนี้ พริกหยวก หน่วยมันเลอะอยู่ บักพริกหยวกอ่านหล่นช้ำเดี๋ยวได้บ่เนี่ย หล่นเลย หล่นแล้วกระทิม บ่ได้เอาไปพัดใช่ยัง พริกขี้หนูอันนี้ เอามาไพ่น่ะบักได้โดได้หมูมาจะใช้สีแดงๆกันนะ พริกขาวอยู่ เพชรดอ แต่ก็หมากข้าวอยู่ มาหุงพี่น้อง ปิดนะแม่น้ำ เปิดน้ำขึ้นค่ะ ต้นมะหุงมะเขือพวงมะเขือพวงมันมาน้ำขี้ไก่ได้เนี่ยบริปลูกได้เนี่ย เป็นป่าอยู่ ตัดถิ่ม หลายโพด จักไผสิกิน ขายก็บ่มีคนชื่อ มันมันมากจ้ะเนาะ พักเสียนจ้ะเนาะเขาได้กินชมพักเสียน พักเสียน ผักหอมบัว ผักหอมเปรย์นะ มีแต่หมากลงตุงอยู่ ผักบงผักขาวทองเต็มอยู่ผักอีตู ผักอีตูก็ลาย หอมเปรย์
บัวลบเลย
มือใดเด้มืออื่นมืออื่นเอาเด้อนี่ มันแตกบ่เลย ผู้ แก่บ่เลยผักสลัด
โอ้ยหมาแม่เนาะแต่พ่อ
เข้าโลกอยู่
สีแดงค่ะ
มาเพียง
ผักสลัด
เขาจะรัดน้องคิดว่า
คนโบราณแก
อย่าอย่าอย่าสั่นไหนมันสิหล่น
โอ้ยมันมาเลยเลยมาตอนนี้นะ
เฉียวมันน่ะ มะเขือนี่กำลังเต็มอยู่
เนี่ยมันอันนี้แล้ว
ดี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 บุคคล
บางในผักสลัด
มาคู่มือคู่มือมาแดง
เข้าโลก พักขึ้นช่ายกะบ่ได้เก็บเมื่อ
มันเหี่ยวเนาะเข้าใจเนาะ
เดี๋ยวหดน้ำมันบ่มะเขือกำลังเริ่มมากกับ กอกฮักเด้อแพลวโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเด้อเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องมะเขือกำลังพอดี กำลังสิพอดีกินแล้ว